เรื่องของปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติดนอกจากจะอาศัยกำลังของเจ้าหน้าที่นะคะเรื่องของอุปกรณ์ในการสื่อสารแล้วก็เทคโนโลยีก็สำคัญไม่แพ้กันนะคะกองทัพภาคที่สองค่ะได้มอบอุปกรณ์เป็นระบบวิทยุสื่อสารบนเครือข่ายโทรศัพท์มือถือให้กับเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานในการป้องกันปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ที่ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาพลโทธัญญาเกียรติสารแม่ทัพภาคที่สองได้มอบวิทยุสื่อสารจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบหกเครื่องพร้อมกับซิมและเครื่องบริหารเครือข่ายประจำจุดตามโครงการพัฒนาระบบควบคุมบังคับบัญชาชุดปฏิบัติการด้วยระบบวิทยุสื่อสารบนเครือข่ายโทรศัพท์มือถือให้กับหน่วยทหารปฏิบัติหน้าที่ป้องกันปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่ชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนป้องกันและปราบปรามยาเสพติดสำหรับใช้ในการปฏิบัติภารกิจในการป้องกันชายแดนและปราบปรามการลักลอบกระทำผิดกฎหมายโดยได้อบรมการใช้งานให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะโดยเฉพาะงานด้านการสกัดกั้นและลักลอบลำเลียงยาเสพติดประกอบไปด้วยผู้แทนจากกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีกองกำลังสุรนารีและศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สำหรับวิทยุสื่อสารที่มอบให้สามารถบันทึกภาพขณะปฏิบัติงานและส่งสัญญาณภาพมายังกองบัญชาการควบคุมด้วยระบบส่งสัญญาณโทรศัพท์เพื่อช่วยให้การปฏิบัติงานในการป้องกันยาเสพติดของเจ้าหน้าที่เป็นไปด้วยความรวดเร็วและมีประสิทธิภาพค่ะ